ฮัลโหล สวัสดีทุกคน กลับมาพบกับช่อง nnlazy.studygram กันอีกแล้วนะคะ ไม่เจอกันนานมาก รอบนี้เรากลับมาป้ายยาแอปค่ะทุกคน เชื่อว่าหลายๆ คนน่าจะรู้จักน้องแอป MD Clock ค่ะ แต่สำหรับใครที่เป็น subscriber ของเราแล้วยังไม่รู้จัก วันนี้เรามาทำความรู้จักแอป MD Clock กันค่ะ ก็ตามชื่อแอปพลิเคชันเขาเลยนะคะ นั่นก็คือแอป MD Clock เนาะ ดังนั้นแอปนี้เป็นแอปเกี่ยวกับนาฬิกาค่ะทุกคน แต่ก็ไม่ได้มีแค่นาฬิกาเพียงอย่างเดียวนะคะ โดยเขามีจุดเด่นอยู่ที่เราสามารถนำมาตกแต่งเป็น widget น่ารักน่ารักที่หน้าจอแบบที่เรากำลังทำอยู่ตอนนี้ค่ะทุกคน ซึ่งตัวแอปพลิเคชันเขาจะดาวน์โหลดฟรีค่ะทุกคน แต่ว่าถ้าใครอยากใช้นาฬิกาที่ครบทุกอันที่เขาให้มาเนี่ย ก็จะต้องสมัครสมาชิกเป็นพรีเมียมนะคะ ต่อมานะคะ เดี๋ยวเราเข้ามาดูในแอปพลิเคชันกันค่ะ มาดูนาฬิกาที่เขาให้มาทั้งหมดนะคะ ถ้าเราสมัครสมาชิกพรีเมียมเนาะ เราก็จะได้ทั้งหมดนี้เลย มีนาฬิกาหลากหลายรูปแบบ เลือกให้เหมาะกับสไตล์ของเราได้เลยค่ะทุกคน ไม่ว่าจะเป็นแบบน่ารักแบบมินิมอล หรือว่าแบบขรึมๆ แบบนาฬิกาหินอ่อนนาฬิกาไม้ก็มีค่ะทุกคน สามารถเลือกได้ แล้วมันก็จะมีกิมมิคตรงที่เราสามารถเปลี่ยนว่าจะเอาเป็นฉากมืดฉากสีขาวได้ค่ะทุกคน หรือว่าอันไหนที่มีตัวการ์ตูนเนี่ย เราก็สามารถเลือกตัวการ์ตูนที่เราชอบได้ค่ะ และนี่นะคะก็เป็นนาฬิกาตัวใหม่ล่าสุดของเขาชื่อว่า Hard Candy ค่ะ จะให้ความรู้สึกเหมือนเราเปิดทีวีหรือเปิดวิทยุเราสามารถที่จะกดปุ่มเปิดปิด เอาแบตเอาวันที่หรือไม่แบบนี้ได้ค่ะนี่เช่นเราเลือกตรงนี้ก็จะเปิดโชว์แบต iPad ของเราปิดเปิดได้ตามใจเราค่ะทุกคน create ให้เป็นของเราได้นะคะ นี่กดเปิดแล้วแบตก็จะขึ้นมาเนาะนี่แบบนี้นะคะ เป็นการแสดงเปอร์เซ็นต์แบตค่ะ เพราะว่าพอเวลาที่เราแบบเปิดแอปเขาเต็มหน้าจอเนี่ย มันก็จะเหมือนเป็นการตั้งนาฬิกาไว้เลยนะคะ เราก็จะแบบสามารถเปิดให้โชว์แบตได้เนาะ อันนี้เนี่ยก็จะเป็นตัวที่ฮิตมากๆเลย นั่นก็คือเขาจะสามารถเปลี่ยนอีโมจิได้ค่ะ ซึ่งตอนนี้เราแบบอินคริสต์มาสมาก เพราะว่าเขามีความเป็นแบบพื้นหลังสีแดงแล้วก็มีหิมะตกลงมาแบบนี้นะคะ นี่น่ารักมาก บอกแล้วนะคะทุกคนว่านาฬิกาเขาเยอะจริงๆค่ะ สามารถเลือกให้เหมาะกับสไตล์เรา เหมาะกับ mood and tone ของเราในช่วงนั้นว่าแบบเราอยากได้สไตล์น่ารัก เราอยากได้สไตล์ขรึมๆ เราอยากได้สไตล์เท่ๆ เปลี่ยนได้ตามใจเราหมดเลยค่ะทุกคน ซึ่งเขาจะมีสมาชิกแบบรายเดือน รายปี แล้วก็หรือจะเป็นถาวรเลยก็มีค่ะทุกคน นอกจากตั้งเป็น widget ที่หน้าจอแล้วเนี่ย อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งอันที่เราชอบนำมาใช้มากๆค่ะทุกคน คือเราจะเลือกนาฬิกาที่เรารู้สึกแบบชอบตอนนั้น รู้สึกอยากดูในตอนนั้นนะคะ เลือกเขามาเสร็จแล้ว เราก็ทำการเอามาตั้งไว้ระหว่างที่เราอ่านหนังสือค่ะทุกคน มันจะรู้สึกแบบใจฟูอะทุกคนแบบมีความน่ารักได้เห็นเวลาที่เราอ่านหนังสืออยู่ตรงหน้านะคะ นี่ก็เปิดมาใน iPad เต็มจอแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ตั้ง แล้วเราก็อ่านหนังสือของเราไปเลยค่ะทุกคน รู้สึกมีสมาธิจริงๆนะ
I didn't ever think I'd get away from you. You're sitting in your room thinking about.
โดยในระบบปฏิบัติการ iOS นะคะ ตัวแอปเขาเนี่ยสามารถจะลงได้ทั้งใน iPhone iPad แล้วก็ MacBook นะคะ อันนี้เราทดลองเปิดใน Mac ให้ดูนะคะ นี่ก็สามารถเลือกทำทุกอย่างได้เหมือน iPad เลยค่ะ ก็ ถ้าเราสมัครบัญชีพรีเมียมไว้แล้วเนี่ยใน Apple ID ของเรานะคะ เราก็สามารถเชื่อมเข้าได้ทุกอันเลยค่ะทุกคน เนี่ยเราก็สามารถตั้งหน้าจอ Mac เราเป็นนาฬิกา แล้วก็นั่งอ่านหนังสือชิลๆได้เช่นเดียวกันกับ iPad เลยค่ะ
Smoke 'em if you got 'em, 'cause they're not gonna last. When your luck runs out, hope you're not too attached. When you play your hand, but can't understand that the games we play are so unfair. The grass was looking greener way back in the past. On the other side of Centennial Glass, it was always said, don't look ahead, but
และตัวอย่างสุดท้ายที่เรานำมาโชว์ให้ทุกคนดูกันกับแอป MD Clock นะคะ นั่นก็คือเขาสามารถใช้ร่วมกับ iOS 16.1 ค่ะ เพื่อทำ widget ที่มันดุกดิกได้ที่หน้าจอแบบนี้ค่ะทุกคน หรือว่าจะเป็นการตั้ง widget ที่หน้าจอขยับดุกดิกได้ หรือว่าจะเข้ามาดูนาฬิกาในแอปพลิเคชันแบบนี้ ก็ทำได้เหมือนกันทั้งใน iPad iPhone และก็ MacBook เลยค่ะทุกคน และนี่นะคะก็เป็นชื่อของแอปพลิเคชันค่ะ ใครที่อยากไปลองดาวน์โหลดตามเนี่ย สามารถพิมพ์ตามนี้เข้าไปใน App Store ได้เลยนะคะ มีทั้งใน iPhone iPad แล้วก็ MacBook ใช้ได้ในทั้ง 3 อันนี้เลยค่ะ แล้วก็ถ้าสมัครพรีเมียมเนี่ยก็ลิงก์กันได้ใน 3 เครื่องเลยนะคะ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เรา ใครอยากให้เราทำคลิปเกี่ยวกับอะไรเนี่ย ก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้เหมือนเดิมเลยค่ะทุกคน ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะ อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ เวลาลงคลิปเนี่ยจะได้มีแจ้งเตือนไปหาทุกคนค่ะ บ๊ายบาย
When your luck runs out, hope you're not too attached. When you play your hand, but can't understand that the games we play are so unfair. The grass was looking greener Way back in the past, on the other side of Centennial Glass, it was always said, don't look ahead, but I can't help but.